บ้านอเมริกาสามีน้ำฝนกุลณัฐยอมรับได้หากสามีมีใหม่ ส่องชีวิตดีๆของน้ำฝนกุลณัฐกับสามีฝรั่งจอร์แดนวินเทอร์ หลังแต่งงานความรักแฮปปี้ไม่มีสะดุด ควงกันหวานเที่ยวหลายทวีปฮันนีมูนได้ตลอดจริงๆ แม้ว่านักแสดงสาวน้ำฝนกุลณัฐกับสามีหนุ่มจอร์แดนวินเทอร์ นักธุรกิจชาวอเมริกันจะแต่งงานมีครอบครัวแล้วบินไปฮันนีมูนที่เกาะซุมบ้า อินโดนีเซีย จากนั้นชีวิตของสาวน้ำฝนก็ต้องบอกว่าน่าอิจฉาสุดๆ เพราะเธอและสามีเที่ยวรอบโลกกันไม่มีพัก ฮันนีมูนแบบ non-stop สุดๆ โดยที่น้ำฝนเองใช้ชีวิตแบบดีๆ หลังจากควงสามีเข้าพิธีแต่งงาน ทั้งบินไปประเทศนู้นออกประเทศนี้เป็นว่าเล่น ไม่ว่าจะเป็นเยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ ปารีส ฝรั่งเศส อิตาลี จีน รวมไปถึงแอฟริกาใต้ รวมทั้งยังกินหรูอยู่ดี มีภาพนั่งเครื่องบินเจ็ตแบบแซ่บๆ ให้อิจฉากันเบาๆอีกด้วยนะ ปัจจุบันน้ำฝนมีชีวิตครอบครัวที่แสนจะอบอุ่น อยู่กับสามีและลูกสาวอย่างน้องทาเลีย อย่างมีความสุข โดยมักจะมีโมเมนต์ของ3คนพ่อแม่ลูก ออกมาให้แฟนคลับได้ชื่นชมกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมบ้านของน้ำฝนที่ภูเก็ต และบ้านสามีที่อเมริกา บอกเลยค่ะว่าหรูหราสมฐานะเป็นที่สุด วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมมุมต่างๆภายในบ้านของน้ำฝนกันค่ะ ว่าสวยงามเพียงใด แต่ว่านอกจากรูปบ้านของน้ำฝนแล้ว ล่าสุดน้ำฝนกุลณัฐเจอก้อนเนื้อที่หน้าอก กอดลูกแล้วน้ำตาไหล เร่งทำพินัยกรรม ทาเรีย ลูกสาวครบ 5 ปี มีแผนย้ายไปอยู่อเมริกา แต่น้ำฝนกุลณัฐไม่อยากไป เจ้าตัวบอกว่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ อยู่ดีๆ มาคุยแล้วมาแพ็คของไป มันคงมีอะไรที่ต้องจัดการเยอะ ที่เราเป็นห่วงคือทาเรียจะมีแม่ใหม่ไม่ได้ แต่สามีจะมีเมียใหม่ได้ เราคิดอย่างนี้นะ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นอะไรไป เวลาเราคุยกับเพื่อน มันก็คิดขึ้นมาเองว่า ถ้าเราเป็นอะไรไปอย่างน้อย สามีก็มีแฟนใหม่ได้ อีก10คนเขาก็มีได้ แต่ทาเรียคงหาแม่ใหม่ไม่ได้แล้ว แม่เรามีได้แค่คนเดียว เราก็รู้สึกว่าเหมือนเรายังไม่พร้อม เขายังเล็กอยู่ ใจแบบอยากอยู่กับเขาให้เขาอายุ 30 ได้ไหม มันก็หดหู่ นั่งท้อแท้ ข้าวก็กินไม่ลง